One, two, three.
สวัสดีค่ะทุกคน ดื่มกาแฟเช้าค่ะ เช้าวันที่ 6 ในการเดินทางค่ะ เช้าวันที่ 6คลิปนี้เป็นคลิปที่ 6 นะคะ เดินทางจากแมดิสันวิสคอนซินมา Jacksonville Florida ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่เขต Florida แล้ว พากัน Carrabelle Beach Resort เนาะ RV Resort ตอนนี้ก็ยังเช้าๆอยู่ เบนก็เลยตื่นมาดื่มกาแฟก่อนก็จะออกกำลังกายจักหน่อย เดินทางกันมาก็5 วัน 6 วันแล้ว ก็พักมาเรื่อยๆ แวะเที่ยวมาเรื่อยๆ ผ่านหลายเมือง หลายผ่านมา 3 รัฐล่ะ 3 รัฐ แวะเที่ยวในเมืองเขาเจ้าไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> ได้เห็นหยังเยอะแยะหลายอย่าง เดี๋ยวเบนคลิปนี้เบนก็ว่าจะออกกำลังกายจักหน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะพาเดินชมรอบๆ RV Resort ตรงนี้นะคะเนาะว่าเขาเจ้ามีหยังให้เฮาแหน่ในรีสอร์ทเนาะเขาเจ้าก็มีสระว่ายน้ำแล้วก็ เป็นสัดเป็นส่วนดีอยู่ค่ะ มันเขาเจ้าจัดเป็นสัดเป็นส่วนดีก็มี RV มาพักเยอะ ก็ออกไปแหน่แล้ว 2-3 คันแล้วเมื่อเช้านี้ ทุกคนเดินทางเขาเจ้าก็จะแวะมาพักกันพัก บางคนก็หยุดวันสองวันอะหยังวันหนึ่งสองวันสำหรับเบนกับสามีก็หยุดกันอยู่2 วันนะคะ พักอยู่นี่2 วัน 2 วัน 2 คืนพรุ่งนี้ค่อยเดินทางต่อนะคะ พรุ่งนี้ก็ถึง Jacksonville แล้วจ้ะสิแดดๆจักหน่อยบ่พ้อแดดดนได้นั่งอาบแดดหน้าสด โอ้ย หน้าสดอวบๆเนาะเดินทางกัน5-6 วันบ่ได้ออกกำลังกายหน้าอวบขึ้นโลดค่ะ <laughs> เป็นหยังดอกเนาะ <laughs> เดี๋ยวกาแฟหมดเบนก็จั่งจะออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ออกกำลังกายเสร็จแล้ว โอ้ย เมื่อยหน่อยหนึ่ง เมื่อยค่ะ เดี๋ยวพาเบิ่ง campsite เนาะค่ะเนาะ RV camp เนาะ ป่ะพาเลาะ อ่ะ เริ่มแคมป์เบนเนาะ นี่ละค่ะ นี่เขาเจ้าก็ มีที่ให้จอดกันเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ จัดสวนหย่อมให้ทั้งข้าง จัดสวนหย่อมให้ทั้งข้างนี่แหละค่ะ เนี่ย สวยงาม เอิ้น RV Resort ค่ะ เป็นสัดเป็นส่วนนะคะ จอดของใครของมัน ค่ะ จัดเป็นส่วน แล้วก็จะมี ตรงที่จะย่างไปข้างหน้านี่เป็น dog park นะคะ ไว้สำหรับคนที่มีหมาเอาหมามา เล่นแล่นเล่นอยู่ตรงนี้ ออกกำลังกาย เจ้าก็จะเขียนไว้ นะคะ เป็น dog park ก็จะมีเก้าอี้ ไว้โต๊ะไว้ให้คนนั่งเฝ้าหมา หมาเล่นเล่น รอบนี้เบนบ่ได้เอาหมามาคิดฮอดหมา คิดฮอดลูกชายกับลูกสาวแฮงๆ <laughs> นี่ค่ะ สัดเป็นส่วนนะคะ สะอาดสะอ้าน แล้วเขาก็จะมีพูอยู่ทางนั้นเนาะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูพูนะคะ อันนี้ก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เบนก็ลืมถามสามีว่าเขามีทั้งหมด กี่ล็อกเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นอันห้อง meeting room บางคนเขาเจ้าหูจักกันเขาเจ้าก็สิมานัดกันมาเจอกันก็ นั่งคุยนั่งหยังแล้วก็เป็นห้องซักผ้าค่ะ ซักผ้าได้อยู่ตรงนี้นะคะข้างในนี่จะเป็นห้องซักผ้า แล้วก็มีสวนหย่อมให้เด็กน้อยเล่นนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ คนอเมริกันเขาเจ้าก็นิยมใช้ RV กันเพราะว่าโควิดเนาะ เดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งสระว่ายน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ อ๋อตอนนี้เขาล็อก สงสัยล็อกทำความสะอาดเขาเจ้ายังไม่เปิด เป็นสระว่ายน้ำค่ะ สระว่ายน้ำไว้พักผ่อน เล่นน้ำ สวยงามเนาะ พักผ่อนหย่อนใจ นี่ก็เป็นพาติโอขึ้นไปนั่งเล่น สังสรรค์เฮฮา เสาร์ก็จะมีคนมาทำสวนทำหยังนะคะ Hello Hi ตรงนี้ก็จะเป็นออฟฟิศ เป็นออฟฟิศนะคะตรงนี้ นี่ค่ะทางเข้า ทางนี้ก็จะเป็นถนน ฝั่งทางโน้นข้ามไปฝั่งทางโน้นนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นบีชค่ะ เป็น ทะเลนะคะ ก็ย่างข้ามจาก RV รีสอร์ท มาทะเลได้นะคะจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลย จะพาไปเดินไปเบิ่งทะเลนะคะ โอ้ยน้ำใสใสมื้อนี่ มื้อวานนี่ลมแห้งแหน่จักหน่อยแล้วน้ำขุ่นนะคะ มื้อนี้น้ำใสใส ฮ่า น่าเดินมากเลย โอ้ยจักหน่อยจั่งสิลงมาเล่น น้ำใสใส เงียบสงบ เงียบสงบดีมากค่ะ ก็จะมีบางครอบครัวพาลูกน้อยมาเล่น เนาะ ค่ะ บรรยากาศ ดีดี เงียบสงบ เดี๋ยวเบนพาย่างไปเบิ่งตรง ที่จอดรถข้างทาง ไว้สำหรับคนเดินทางเขาเจ้าจะแวะมา จอดแล้วก็ลงมาเดินเล่นทะเล สักพัก พักการเดินทางอหย่างแบบนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ บางคนก็จะ มีบาร์บีคิวอหย่างทำนองนี้เนาะ พักกินข้าว ข้างทางอหย่างจั่งซี้เดี๋ยวพาไปเบิ่งค่ะ อยู่ตรงนั้นนะคะ นี่แหละค่ะ ตรงที่จอดพักข้างทางนะคะ ติดกับทะเล เงียบมื้อวานนี่มีสีอยู่แต่ว่าบ่ได้ถ่าย ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่ ยังบ่มีคนเดินทางเนาะ ตอนเช้าๆแบบนี้เขาเจ้าก็จะมีพนักงาน เจ้าหน้าที่ของทางรัฐ มาทำความสะอาด ที่จอดนะคะ บ่ให้มีดินมีฝุ่นเขาเจ้าเป่าออก เนี่ย <laughs> ค่ะ ก็มีที่ให้นั่งให้พัก มีที่นั่งพัก เขาเจ้าก็จะมีก๊อกน้ำ บริการ เสียงดังแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะได้ยินเสียงเบนบ่ เจ้าก็มีก๊อกน้ำ ก๊อกน้ำใส่ ก็มีที่ให้เฮ็ดบาร์บีคิวเนาะค่ะเนาะ ก็ชมวิวไป ค่ะสำหรับคลิป วันที่ 6 ในการเดินทางของเบนเนาะก็จะฝากไว้ตรงนี้นะคะ พาออกมาชมบรรยากาศรีสอร์ท RV รีสอร์ท ตรงข้ามทะเล ตรงข้าม beach นะคะ ก็ คนอเมริกันตอนนี้เขาเจ้าก็นิยมใช้ RV กัน เพื่อจะเป็นการเดินทางพักผ่อน safe สำหรับโควิดค่ะ ก็เลย ทุกที่ ของรีสอร์ท busy แล้วก็ต้องจองแบบ จองกันแบบ ต้องคือแบบต้องจองกันก่อนเดินทางน่ะถ้าบ่จองกันก่อนเดินทางเนี่ยจะเต็มนะคะ <laughs> ก็สนุกดีในการเดินทางเนาะค่ะเนาะ ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆทุกคนที่เขามาติดตาม เขามาชมเนาะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเด้อขอบคุณหลายๆ บายค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เบนมาทำคลิป เดินทางวันที่ 7 ของเบนเนาะค่ะเนาะคลิปที่ 7 นี่ก็มาถึง Jacksonville แล้ว มาถึงจุดหมายปลายทางแล้วค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วแต่ว่ายังบ่ได้ไปที่จอด RV เนาะค่ะเนาะ พอดีสามีเพิ่นก็เลยมาเอารถอีกคันหนึ่งเพิ่นซื้อไว้ถ้าใช้เวลามาทำงานอยู่นี่นะคะ ตอนนี้ก็เลยมาเอาไปไว้ถ้าให้เบนใช้ระหว่างที่พักกันอยู่นี่1 อาทิตย์เนาะค่ะเนาะจะได้มีรถใช้